Ähm, das deutet eher darauf hin, dass jetzt für die nähere Zukunft die Sache gelaufen zu
สวัสดี ค่ะทุกคน วันนี้พามากินส้มตำนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปเปิดปฏิทินเนาะ มากินส้มตำกัน หลังบ้านก็จะรกหน่อยนะคะ ก็จะมีผ้าห่มผ้าห่มเพิ่งจะทำความสะอาดบ้านเสร็จนะคะ มา อากาศวันนี้หนาวมาก กินส้มตำก่อนนะคะ กับขนมจีนเนาะ ก็จะมีผักนี่เลย มะเขือเปราะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็มีผักชีนะคะ คือผักมันเหลือในตู้เย็นเนาะ แล้วมะเขือนี่ก็คือแบบ ยังไม่ได้ทำกินน่ะ ซื้อมาก็เลยต้องนะ อืม อ่อน ใช้มือตามเดิมนะคะ ไม่เผ็ดนะวันนี้ พริกห้าเม็ด ช่วงนี้ มันหนาวมันไม่ค่อยอยากจะกินส้มตำสักเท่าไหร่นะคะทุกคนก็นี่แหละ ครั้งที่สองนะ ตั้งแต่หนาวมาเนี่ย อืม อร่อยอยู่ มันอร่อยอยู่แต่ว่ามัน มันไม่เหมือนกินหน้าร้อนนะคะทุกคน ใครเป็นเหมือนกันไหม ตำแซ่บก็คือจังมันบ่แซ่บแหมพี่น้อง มันจังใดบ่รู้ มันรู้สึกแปลกๆ <laughs> แต่ก็แบบมีความอยากกินอะเนาะ แต่สีสวยอยู่นะ อืม อืม อร่อยอยู่ เห็นว่าก็ อร่อยนะ มันอร่อยอยู่ แต่ ความอยากมันไม่ค่อยจะมีนะคะ อืม บ้านมุมนี้ก็จะรกหน่อยนะ เพราะว่า อุปกรณ์ข้างหลังมันเป็นตู้เป็นชั้นนะคะ ต้องเป็นชั้นที่ติดผนัง เอาติดกับผนังบ้าน สามียังไม่มีเวลาทำนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ ทำคนเดียวได้ <laughs> อืม วันหยุดก็ไม่ค่อยว่าง อืม แซ่บ ก็ไม่ต้องเผ็ดมากอะดีแล้ว อืม เอามาทำไม น้ำบ่มีให้สด บ่ได้ตำน้ำหลายอะเนาะพี่น้อง ตำแบบรีบกินรีบตำ อืมไม่ใช่ รีบตำรีบกิน เพราะว่าต้องไปธุระอีก ไปซื้อของไปอะไรอีกเยอะแยะ ทำความสะอาดบ้านเพิ่งเสร็จด้วย ทำเสร็จก็อาบน้ำไม่รู้จะกินอะไรไหม เบื่อกับข้าว เป็นคนที่แบบว่าโมเมนต์ที่แบบเบื่อกับข้าวนี่ ก็สิ ส้มตำกับข้าวปุ้น อืม อืม กินส้มตำมันกินมือเด้อมันจังแซ่บพี่น้อง อืม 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 แดดมันหนาวถิ่ม อืม มีเนื้ออยู่ลืมเนาะแกงอ่อม อืม จำได้แล้วยืนนี่ เห็ดอ่อมเนื้อ เมนูเย็นนี้แหละเห็ดอ่อมเนื้อพี่น้อง มีเนื้ออยู่แพ็คหนึ่ง อืม ไปซื้ออัน ไปช็อปไทยมาวันบ่แม่นช็อปไทย ไปร้านจีน ในโหระพามา อืม กินให้มันเป็นตาแซ่บก็แซ่บนะพี่น้อง อืม อากาศแบบหนาวอ่ะ เมื่อเช้านี้ติดลมนะคะ แต่ว่า พอสายมามันก็ จากติดลบก็เพิ่มมาเป็น สามองศา ก็ยังหนาวอยู่เพราะว่ามันมีลม ดุดนิ้ว ต้องออกไปซื้อของด้วยแหละ เพราะว่า ไม่อยากไปหลังสี่โมงเย็นนะคะ เพราะว่า มันเริ่มมืดแล้วแหม อืมมันเริ่มมืด มันมืดเร็วอ่ะ หน้าหนาวอ่ะ พอมันเริ่มมืด มันทำให้เราขี้เกียจออกจากบ้านนะคะ อืม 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 ต้นหอมบ้านนี้หวานไหมเนาะ ถามว่ามันเผ็ดไหม มันก็เผ็ดแต่ว่า โอ๊ย ว่าพูดถึงต้นหอมนะ มันเผ็ดนะ แต่ มันมีความหวานแล้วก็มันบ่หึ่นขึ้น ขึ้นดังคือบ้านเฮาแหม น้ำก็บ่ได้เอามา ฟ้าวก็ฟ้าวคักฟ้าวแน่พี่น้องเอ้ย ยามฟ้าวอ่ะ มันรีบไหม ก็กินเสร็จเดี๋ยวจะพาไปเปิดปฏิทินนะคะ อืม เริ่มแก่ แต่ ไม่ได้แก่มาก แต่ว่าแปลกคนไหมพี่น้อง มะเขือสดกินได้ แต่เป็นคนที่กินมะเขือต้มบ่ได้แม่แต่ว่าถ้าเฮ็ดกับข้าวน่ะกินได้นะพวกแกงเขียวหวาน หรือเอาไปซุปอะไรเงี้ย กินได้แต่ว่าถ้าต้มกินแบบ กับน้ำพริกหรือว่า กินกับลาบกับหยังเสียต้มซื่อๆแล้วกินน่ะกินบ่ได้แม่มันคันปากแม่เป็นคือกันบ่ มะเขือนี่แหละ มันคันปากแล้วกินบ่ได้เลยแม่ แต่ว่าสดกินได้เฉยเลย แปลกไหม แสบปาก อืม โอ้ยกัดปากตัวเอง น้ำมูกไหล เผ็ด ปลาบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่เด้อ ห้าเม็ด ต้องขออภัยในความซิดซัดนะคะ ไปเอาน้ำมา เผ็ดนะเนี่ย ห้าเม็ดหรือหกเม็ดวะอืมรู้แล้วว่าทำไมเผ็ด พริกสดห้าเม็ด บักพริกสดห้าเม็ดห้าเม็ดแล้วก็ มีอันบักพริกแห้งไหมพี่น้อง ลืม บักพริกแห้ง เป็นพริกขี้หนูแห้งไหม โอ้ยขาเจ้าของตัวนี้ ลืม ก็ว่าอยู่ บักพริกห้าเม็ดมันคือเผ็ดคักแท้ <laughs> ที่ไหนได้ ตำเองก็ลืมเอง อืม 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 อ่อน เราซื้อมาซุปแล้ว เอ่อ ข้าวเหนียวเบิดไหม อืม เอาละค่ะทุกคนหมดแล้ว ในตัวฮัมบวกอ่ะ เขา จัดต้นคริสต์มาสได้สวยมากค่ะทุกคนกลางน้ำเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์นี้ถ้ามีเวลานะ จะพาไปเที่ยวนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศเนาะว่า ถ้ามีเวลานะไม่รับปากนะ อืม อือหือ หน่อย น้ำมูกก็ไหลอ่ะ มันเผ็ดนะพี่น้อง ค่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไปเปิดปฏิทินนะคะทุกคน ก่อนที่ จะออกไปข้างนอกเนาะ ไปไปด้วยกันค่ะ มาค่ะทุกคน <coughs> เดี๋ยวขอ แก้เผ็ดก่อนเนาะ อันนี้เป็น มะพร้าวกับเชอร์รี่อบแห้งนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะทุกคนมันเป็นแบบธรรมชาติเลยเขาอบแห้งมาแบบ เป็นเชอร์รี่แบบนี้เลยนะคะ อร่อยมันมีรสชาติของผลไม้ ที่แบบ อันนี้มะพร้าว นี่ค่ะ ไม่หวานนะคะทุกคน เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ มันเป็น รสธรรมชาติของผลไม้เลย โอเค เผ็ดมากอะ โอเคค่ะ เรามาเปิดปฏิทินกันเลย วันที่สองนะคะทุกคน นี่ค่ะ อืม เมื่อวานที่เราแกะไปเนาะ วันที่สอง ที่สองอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเลย อุ๊ย อุ๊ย กำลังอยากได้พอดีเลยอะทุกคน หอม Lemon and Jasmine Hand Cream เป็นโลชั่นทามือนะคะ เป็นครีมทามือเนาะ เดี๋ยวลอง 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 อันนี้อ่ะได้ใช้ ได้ใช้ทุกอย่างเลยแหละ แต่ว่าเดี๋ยว ขอ ขอลองก่อน เพราะว่ามันหน้าหนาวนะคะ มือแห้ง แล้วมันหลอดเล็กค่ะ แบบกระทัดรัดค่ะทุกคนดู พกไปไหน พกใส่กระเป๋าแบบ ไปได้เลยแบบสะดวกสบายนะคะ ดู ไม่ต้องเอาเอาหลอดใหญ่เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว ลอง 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 หอม หอมมาก เฮ้ย หอมมากเลยค่ะทุกคน หอม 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 สดชื่น เลมอนกับจัสมินนะคะ กลิ่นมะนาวกับ กลิ่นจัสมินผสมกัน Hand cream นี่เลย ขนาดกินอยู่ท้องก็ยังร้อง ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องไป เอ่อ อะไรนะ ไป ซุปเปอร์ แต่เออ มีอะไรจะ จะ จะบอกทุกคนค่ะดู เป็นแผลผื่นขึ้นตรงซอกหูนี้ เหมือนแพ้อะไรสักอย่าง แต่ว่าไม่ได้ฉีดน้ำหอมตรงบริเวณนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็น ทรีทเมนต์ หรือเซรั่มที่เราใช้อยู่ คือใช้เซรั่มแล้ว ทาแบบอย่างเงี้ยค่ะทุกคนทาคอขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะเป็นจากเซรั่มนะแต่ว่าถ้าตรงนี้เราแพ้แล้วทำไมหน้าเราไม่แพ้ล่ะ งงไหม มันแพ้อะไรไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันมันคันนะคะทุกคนคันแล้วก็มันจะเป็นผื่นขึ้นเล็กๆๆๆๆคือแพ้รู้ว่าแพ้แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าแพ้อะไร หรือเฮ้ยทำไม หรือว่าเป็น แชมพูทรีทเมนต์หรอซื้อทรีทเมนต์มาใหม่ แต่ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าทรีทเมนต์อันนี้ก็เคยใช้อยู่ ก็ไม่รู้ว่าแพ้อะไรนะคะทุกคนดู ไม่ได้ฉีดน้ำหอมนะเพราะว่าปกติจะเป็นคนที่ฉีดน้ำหอมซอกหูไม่ได้เอาแบบชอบเอาแตะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันแพ้มันจะเป็นมันจะแพ้ แพ้ตรงเนี้ยอืม ก็ไม่รู้ว่าแพ้อะไรเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึง วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดอีกพรุ่งนี้หรือว่าอยากจะเปิดไว้เลย วันที่สามอยู่ไหนอ่ะอืม เฮ้ยวันที่สามนี่คือกล่องใหญ่อยู่ช่องใหญ่อยู่นะนี่ วันที่สาม ยาวขนาดนี้เลย ไม่เอาดีกว่าเอาไว้พรุ่งนี้ <coughs> ก็วันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็ลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย